ทำไมจะอ้อนอะไร ไหน จะให้ลูบอะไรให้ ดูดิ ใครจะอ้อนอะไร ใครจะอ้อนอะไร ฮะ อ่ะ นอนลง นอนลงก่อน นอนลงก่อน ไม่นอนเหรอ โอ้ นอนก็ได้ อันนี้ อันนี้ ไหน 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 <laughs> ฟินเหรอ ลูบให้ก็ได้ ฟินจังเลย มามี มันใช่ มันฟินมากเลย เอา ดูดิ จะหลับแล้วนะ จะหลับแล้วนะ โอ้ ชี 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 เอาหลับเร็ว หลับเร็ว หลับแล้ว ชี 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 โอ้ย มักให้ลูบท้องให้เด้ เด็กน้อยขี้อ้อน ใครว่าขี้อ้อนจังเลย ขี้อ้อนจังเลย โคตรฟินเลย มามี นี่ หลับไปแล้ว หลับไปแล้ว ยิ้มด้วย ดูดิ ยิ้มด้วย โอ้โห ถูกใจ ยิ้มใหญ่เลย <laughs> ดูหน้ายิ้มดิ โอ้ย หมายิ้มก็เป็นนะจ๊ะ <laughs> เอ้ย ดูหน้าผมยิ้มละมุนเลย